ไปจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีที่ไรเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวาบริการเพิ่มพลังให้รถราคนเขาขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายคนก็รู้กันค่าแรงงานนั้นมาสำคัญจริงเอ่ยแต่รถบีบก็รีบรู้โกงกาเป็นความลำบากที่คอยต้องเจอเช้าจนดึงเงียบนิ่งยิ่งเซอ โอละเออคอยมันง่วงนอน ครับผมสวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงเพลง ในอดีตครับ เพลงเด็กปั๊ม เพลงดังของ น้าสีเผือก ควงคนด่านเกวียนครับ เพลงนี้ก็ดัง อยู่ในยุคหนึ่งนะครับ อินโทรก็จะมี การเล่น ครับผมคอร์ด ที่ใช้ก็จะมี ช่วงแรกจะเล่น B flat G minor F แล้วก็ D minor นะครับ สองทาง เป็น B flat G minor F F D minor เราจะมาเล่น ข้างในกันนะครับ วันนี้ B flat เราจะ ใช้เป็นคอร์ดทาบครับ B flat ก็ทาบ เฟตที่หกนะครับ นิ้วชี้ทาบเฟตที่หก แล้วก็นิ้ว นาง กดเส้นที่สาม เฟตที่เฟตที่เจ็ดนะครับ แล้วก็เรียงมาที่ นิ้วนางก็เฟตที่แปด เส้นที่ห้า นิ้วก้อยเส้นที่สี่เฟตที่แปดเหมือนกันครับ ก็ได้เสียงนี้ครับ หรือ ช่วงแรกจะเล่น B flat กับ G minor นะครับ อย่างละ ครึ่งครับ อย่างละครึ่งห้อง เพื่อเพื่อที่จะเข้า คอร์ด F กับ D อีกอย่างละครึ่งห้องนะครับ จาก B flat ครับ B flat ลงขึ้นลง นี่ครับ ก่อนที่จะไป G minor นะครับ แล้วก็ไป G เหมือนกันครับ ก็จะดีดสามหนเหมือนกันแต่ว่าเราจะทิ้งช่วงของ G minor ก็จะเล่นอย่างนี้ครับ นี่เล่นติดกันนะครับ ก็เป็นอย่างละสามครับ ก่อนที่จะไปเข้า F F จับอย่างนี้ก็ได้ครับ ไปทาบเป็ดที่หนึ่ง ส่วนผมจะจับ เป็ดที่ห้านะครับ ท่อนโซโล่ ท่อน intro กับโซโล่ท่อนกลางก็ก็เหมือนกันนะครับเป็น เป็น F แล้วก็ D minor B flat C เจ็ด นะครับ F B flat C เจ็ด F แล้วก็ C เจ็ด ก่อนจะส่งครับคอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรี วิไลเลิศฟ้าทำงานแรงทำเงิน ก็เล่นไปจนถึง โซโล่ท่อนกลางก็จะเป็นเหมือน intro ท่อน intro นะครับ ส่วนท่อนโซโล่ก็ มีดังนี้นะครับ นี่เป็นท่อน นี่นับเป็นหนึ่งหนึ่งท่อนนะครับ ก็ เส้นที่สามครับ สไลด์สไลด์มาเฟสที่เจ็ด จากเฟสที่ห้านะครับ พอสไลด์มาเฟสที่เจ็ดแล้วก็ไปดีด เฟสที่หกเส้นที่สอง แล้วก็กลับมาดีดเส้นที่สาม เฟสที่เจ็ดนะครับ ซ้ำสองหนนะครับ แล้วก็ลงไปดีดเส้นที่ที่สองอีกครั้งหนึ่งครับอีกแต่เป็นสองครั้งนะครับ จะได้อย่างนี้ครับ ส่วนท่อนต่อไปก็ ไปเล่นเฟสที่เจ็ด เส้นที่สองครับ กับ เฟสที่หก เฟสที่เจ็ดดีดหนึ่งครั้งเฟสที่หกดีดหนึ่งครั้ง แล้วกลับมาเล่นเฟสที่เจ็ดดันสายหนึ่งเสียงครับ ได้เสียงนี้ครับ เสียงกีตาร์ กีตาร์โปร่งก็จะ ดันสายยากหน่อยนะครับสายมันแข็งครับ แล้วกลับมาเล่น พอดันสาย ปล่อยลง แล้วก็ไปเล่นเฟสที่หกเส้นที่สอง แล้วก็มาจบที่ เส้นที่สามเฟสที่เจ็ด ก็จะได้ เป็นหนึ่งท่อนครับ ส่วนท่อนที่สองก็ซ้ำเหมือนเดิมครับ ส่วนส่วนตัวนี้ ท่อนนี้จะ มาเล่น มาซ้ำครับ ส่วนท่อนท่อนแรก ไปเล่นเส้นที่สามนะครับแต่ท่อนที่สอง กลับมาเล่นเฟสที่เจ็ดครับเส้นที่สอง ต่อไปก็ สไลด์ เฟสที่แปดเส้นที่หนึ่ง สไลด์เฟสที่แปดเส้นที่หนึ่งไป เฟสที่สิบเส้นที่หนึ่ง แล้วกลับมา ดีด เส้นที่หนึ่งเฟสที่แปด สองครั้งนะครับจะได้อย่างนี้ครับ แล้วกลับมาเล่นเส้นที่สองครับ ดันสาย แล้วกลับมาเล่น หกกับเจ็ดหกกับแปดนะครับ แล้วก็ไปต่อไปก็ไปเล่นเส้นที่สามนะครับ สไลด์ เฟสที่สิบสองเส้นที่สามครับ ไปเฟสที่สิบสี่ แล้วก็เล่นเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สอง เฟสที่สิบสามนะครับ แล้วก็มาเล่นเส้นที่สามเฟสที่สิบสองสไลด์ไปเฟสที่สิบ แล้วเข้าสู่ท่อนสุดท้ายนะครับ เป็น ซี เซเว่น นะครับ ก็ทาบไปเลยครับ เป็นที่ห้า ซี เซเว่น จะเล่นอย่างนี้นะครับ เป็น ถ้าเล่นนอกครับ ส่วน ผมเล่น เฟสที่ห้ากับเฟสที่หกนะครับ เฟสที่หกเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ไปซ้ำท่อน แต่งตัวกำบ่แม่นสำอางและค่อยบ่มีดอกตัง จ่ายค่อยพร้อมชุดทำงานเด็กปั๊มนั่นและชุดนอน ก็มาซ้ำครับแล้วก็ซ้ำ มีรถเก๋งขี่ก็ก้าวที่ดีดอกให้คนบ้านนอกแต่จริงบอกกล้าแอบอิง ก็ร้องไปท่อนนี้จะเป็น เล่นคอร์ด F ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ